พุ่งเข้าภาคใต้ ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน อีสานลมกระโชกแรง เหนือตะวันออกมีฝน เหนืออีสานอากาศเย็นถึงหนาวพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันเสาร์ที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน ซึ่งในวันนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือน บริเวณพื้นที่ที่จะมีอากาศหนาวเย็นลงบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน รวมถึงลมกระโชกแรง อากาศหนาวเย็นต่อเนื่องบริเวณพื้นที่ภาคเหนือภาคอีสาน รวมถึงในด้านของหย่อมความอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมภาคใต้ ฝนที่แทรกเข้ามาในบางพื้นที่ในช่วงนี้บริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออก จะเป็นเช่นไรกันบ้าง รวมถึงการเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝน เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ จากที่ในช่วงนี้นะครับในด้านของการแจ้งเตือน ในด้านของลมหนาวที่มีกำลังปานกลาง พัดปกคลุม โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับ ดังนั้นในวันนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามา และลมกระโชกแรงจะมีต่อเนื่อง ตั้งแต่ในช่วงวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน จนถึง สาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ด้านของลมกระโชกแรง ก็จะทำให้มีมวลอากาศเย็นที่มีกำลังปานกลางแผ่เข้ามาปกคลุมบริเวณภาคอีสาน ดังนั้นอุณหภูมิก็จะลดลงอีกในช่วงนี้ ประมาณ หนึ่งถึงสอง องศานะครับ ซึ่งจะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้าและลมกระโชกแรง จากบริเวณเส้นความกดอากาศสูง หรือมวลอากาศเย็นที่ หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันสิบแปด เฮกโซปาสคาลที่แผ่เข้ามาปกคลุมนะครับ และความแรงของลมนะครับในช่วงนี้โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสานอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับทำให้บริเวณพื้นที่ยอดภูมีอากาศเย็นจนถึงหนาวและอุณหภูมิจะลดลงอีกนะครับในวันนี้และวันพรุ่งนี้จะเหลืออยู่ที่ประมาณ สิบเอ็ด จนถึง สิบหก องศา ส่วนพื้นราบอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด จนถึง ยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ สามสิบเอ็ด จนถึง สามสิบสี่ องศานะครับ ส่วนพื้นที่ภาคเหนือถึงแม้ว่าจะไม่มีลมกระโชกแรง แต่ก็ยังคงมีหมอกเข้ามาในตอนเช้าในบางพื้นที่ และจะมีฝนหลงเข้ามาในบางพื้นที่นะครับ แต่ฝนส่วนใหญ่ก็จะมีเล็กน้อยบางพื้นที่ ส่วนมากก็จะเน้นทางตอนบนๆของภาคนะครับ ทำให้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ องศานะครับ จากบริเวณเส้นความอากาศสูงหรืออากาศเย็นที่ หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันสิบแปด เฮกโซปาสคาล และในช่วงเที่ยงถึงบ่ายอุณหภูมิจะเพิ่มสูงขึ้นเป็น สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ส่วนยอดดอยจะอยู่ในเกณฑ์ของอากาศเย็นถึงหนาวนะครับ ต่ำสุดจะอยู่ที่ประมาณ เก้าถึงสิบหก องศา ความแรงของลมจะไม่เท่าภาคอีสานนะครับ จะอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงสิบห้า องศา ส่วนภาคกลางบางพื้นที่โดยเฉพาะฝั่งตะวันออกก็จะมีลมกระโชกแรงเข้ามานะครับจากบริเวณเส้นความอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นที่เริ่มแผ่ลงมาใหม่ระลอกใหม่นะครับแต่มีกำลังไม่แรงนักนะครับมีกำลังอ่อนถึงปานกลางดังนั้นลมจึงไม่แรงเท่ากับรอบที่ผ่านมานะครับภาคกลางความเร็วลมจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงส่วนอุณหภูมินะครับในช่วงเช้าก็จะมีอากาศเย็นและอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสาม องศาส่วนสูงสุดช่วงเที่ยงถึงบ่ายเพิ่มขึ้นนะครับเป็น สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศากรุงเทพเช่นกันนะครับแต่กรุงเทพอุณหภูมิก็จะเพิ่มสูงขึ้นจึงทำให้มีเมฆเข้ามาเป็นบางส่วนและอุณหภูมิต่ำสุดจะอยู่ที่ ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศานะครับความแรงของลมจะอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกก็จะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้ารวมถึงจะมีฝนเข้ามาเล็กน้อยบางพื้นที่ส่วนมากเน้นทางฝั่งล่างๆนะครับและอุณหภูมิต่ำสุดในช่วงดึกถึงเช้าจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาส่วนสูงสุดช่วงเที่ยงถึงบ่าย สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาความแรงของลมจะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตรห่างจากฝั่งคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตรส่วนบริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า สอง เมตรนะครับมีลมกระโชกแรงเข้ามาแต่อุณหภูมิโดยส่วนใหญ่ก็จะลดลงบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเป็นหลักนะครับรวมถึงภาคเหนือลมกระโชกแรงเน้นภาคอีสานภาคตะวันออกมีบ้างประปรายบางพื้นที่ภาคกลางมีบ้างประปรายบางพื้นที่ส่วนภาคเหนือไม่มีลมกระโชกแรงแต่อุณหภูมิลดลงนะครับจากบริเวณเส้นความอากาศสูงมวลอากาศเย็นที่ หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันสิบแปด เฮกโตปาสคาลที่แผ่ลงมาปกคลุมแต่เส้นไม่ถี่เส้นไม่ลึกเส้นไม่ต่อเนื่องดังนั้นจึงมีอากาศไม่ค่อยหนาวเย็นเท่ากับรอบที่ผ่านๆมานะครับส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับเดี๋ยวมินจะพามาดูในด้านของหย่อมความอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมจะเริ่มจากในวันนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ในช่วงบ่ายนะครับจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่จังหวัดนราธิวาส ยะลารวมถึงปัตตานีนะครับและกลุ่มฝนจะค่อยๆเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมทั้งบริเวณพื้นที่ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมานะครับ นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลารวมถึงนราธิวาส กระบี่ ตรัง สตูล ก็จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเช่นกันนะครับ เริ่มตั้งแต่ในช่วงบ่ายของวันนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กลุ่มฝนจะค่อยๆเพิ่มขึ้นตามลำดับนะครับ จากหย่อมความอากาศต่ำที่จะเคลื่อนตัวเข้าใกล้บริเวณพื้นที่ภาคใต้ทางตอนล่าง หลังจากนั้นจะเคลื่อนตัวเข้าสู่ภาคใต้ทางตอนล่างตั้งแต่ในช่วงเย็นนะครับของวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายนคือในวันนี้ และหลังจากนั้นนะครับ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากเข้ามาในหลายพื้นที่เลยนะครับ ตั้งแต่บริเวณพื้นที่นครศรีธรรมราชลงถึงนราธิวาสเลยนะครับ ดังนั้นนะครับในบริเวณพื้นที่ดังกล่าวเสี่ยงที่จะเกิดน้ำท่วมน้ำหลากต้องเฝ้าระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับ โดยพื้นที่สีแดงเน้นย้ำเลยนะครับ ตั้งแต่ในวันนี้ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะเริ่มจากเวลาประมาณ ยี่สิบ นาฬิกานะครับ ที่ระโนด หกจุดเก้า มิลลิเมตร บ้านพังพาว เจ็ดจุดสอง มิลลิเมตร สงขลา แปด จุดสอง ปัตตานี สิบจุดสอง และปานาเระ เก้าจุดเก้า ฝนตกหนักเลยนะครับจากนั้น ยี่สิบสองนาฬิกากลุ่มฝนตกหนักนะครับจะเน้นบริเวณพื้นที่ระโนด สิบจุดห้า มิลลิเมตร บ้านพังพาว สิบสองจุดเก้า มิลลิเมตร ควนเนียง สิบสี่จุดแปด มิลลิเมตร สงขลา ยี่สิบสามจุดหนึ่ง มิลลิเมตร หาดใหญ่ ยี่สิบสองจุดหก จะนะ สิบจุดเจ็ด ปัตตานี สิบจุดห้า ปานาเระ สิบจุดสาม บ้านโลทู สิบเอ็ดจุดสอง ยะลา สิบจุดเจ็ด สบาย้อย สิบจุดห้า รือเสาะ เก้าจุดแปด นราธิวาส เก้าจุดหก นะครับ ฝนตกหนักหมดเลยนะครับ เที่ยงคืนโมเดลเปลี่ยนกลุ่มฝนตกหนักถึงหนักมากเลยนะครับคราวนี้โดยเฉพาะชะอวด สิบเอ็ดจุดหก บ้านหนองบอน สิบสี่จุดเจ็ด ระโนด สิบหกจุดสี่ พัทลุง สิบเก้าจุดห้า บ้านพังพาว สิบสองจุดแปด บางแก้ว สิบแปดจุดสอง ควนเนียง ยี่สิบเอ็ดจุดหนึ่ง สงขลา สิบเจ็ดจุดหนึ่ง หาดใหญ่ สามสิบเจ็ดจุดสอง ควนโดน สามสิบเจ็ดจุดสอง บ้านสายใหญ่ สิบหก บ้านคลองแง สิบเอ็ดจุดสี่ จะนะ สิบจุดเก้า นาทวี สิบจุดสาม สบาย้อย สิบสอง ยะลา สิบสี่จุดสาม ปัตตานี สิบสองจุดเจ็ด ปานาเรส สิบเอ็ดจุดหก บ้านโลทู สิบสองจุดเก้า รือสอ เก้าจุดแปด บ้านบันดังสตา สิบจุดสอง ตำบลแม่หวาด สิบสี่จุดห้า ฝนตกหนักถึงหนักมากทั้งหมดเลยนะครับต่อไป สองนาฬิกากลุ่มฝนฟ้าคะนองจะเน้นบริเวณพื้นที่ พัทลุง สิบสามจุดสี่ ชะอวด เก้าจุดสี่ บ้านทุ่งยางงาม สิบจุดหนึ่ง ตรัง สิบสี่จุดเก้า สิเกา สิบเอ็ดจุดเก้า ย่านตาขาว สิบเอ็ดจุดสอง หาดฝรั่ง สิบสอง บางแก้ว สิบห้าจุดหนึ่ง พัทลุง สิบสองจุดสี่ บ้านพังพาว สิบจุดหก ควนเนียง สิบสี่จุดเก้า สงขลา สิบห้าจุดหนึ่ง หาดใหญ่ สิบสามจุดแปด ย่านตาขาว สิบเอ็ดจุดห้า สตูล สิบสามจุดเจ็ด นาทวี แปดจุดเจ็ด จะนะ สิบ สบาย้อย สิบเอ็ดจุดสาม ปัตตานี สิบสองจุดสาม ยะลา สิบสามจุดแปด รือสอ สิบเอ็ดจุดเก้า นราธิวาส สิบสองจุดหก บ้านโลทู เก้าจุดแปด ส่วนฝนตกหนักมากนะครับ ที่อ่าวโมแล ยี่สิบหกจุดหก ควนโดน สามสิบเจ็ดจุดหก บ้านสายใหญ่ สามสิบเอ็ดจุดหนึ่ง นะครับ เฝ้าระวัง จากนั้น สามนาฬิกาเร็วเปลี่ยนกลุ่มฝนตกหนักนะครับ จะเน้นบริเวณพื้นที่บางแก้ว สิบสี่ บ้านพังพาว สิบสามจุดหก ควนเนียง สิบห้าจุดสี่ สงขลา สิบสี่จุดแปด หาดใหญ่ สิบเอ็ดจุดห้า บ้านสายใหญ่ สิบเจ็ด ย่านตาขาว เก้าจุดแปด ควนโดน สิบสี่จุดสี่ สะดาว สิบจุดสาม นาทวี สิบจุดห้า สะบ้าย้อย สิบเอ็ดจุดหนึ่ง ยะลา สิบสองจุดสี่ บ้านบันนังสตา สิบสองจุดหนึ่ง รือเสาะ สิบสามจุดหนึ่ง นราธิวาส สิบสองจุดสี่ นะครับ เฝ้าระวัง สี่นาฬิกาก็ยังจะมีฝนตกหนักบริเวณพื้นที่เดิมๆนะครับ พัทลุง สิบสองจุดเจ็ด บ้านคีรีวงศ์ สิบสอง หาดใหญ่ สิบสองจุดหก ยะลา สิบสามจุดสี่ และนราธิวาส สิบสองจุดสอง นะครับ หกนาฬิกาก็ยังจะมีฝนตกบริเวณพื้นที่เดิมๆนะครับ พัทลุง สิบสองจุดเก้า บ้านคีรีวงศ์ สิบเอ็ดจุดสอง หาดใหญ่ สิบสี่จุดหนึ่ง ยะลา สิบห้าจุดห้า และนราธิวาส สิบเอ็ดจุดแปด แปดนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก นะครับ ตรัง สิบสองจุดห้า ฝนตกหนัก พัทลุง สิบสี่จุดสอง บ้านคีรีวงศ์ สิบเอ็ดจุดหก หาดใหญ่ สิบสี่จุดเก้า ปัตตานี สิบสามจุดสี่ ยะลา สิบห้าจุดแปด และนราธิวาส สิบสาม สิบนาฬิกาวันที่ สิบหก ก็ยังคงมีฝนตกหนักหนักมากนะครับ ตรัง สิบจุดเก้า พัทลุง เก้า บ้านคีรีวงศ์ สิบสอง หาดใหญ่ สิบจุดหนึ่ง ยะลา สิบเจ็ดจุดห้า และนราธิวาส สิบเอ็ดจุดสี่ สิบสองนาฬิกาของวันที่ ยี่สิบหก นะครับ บ้านคลองแงะ สี่สิบ ฝนตกหนักมาก จะนะ สิบสี่จุดสาม หาดใหญ่ สิบจุดเจ็ด สงขลา สิบสามจุดสาม ควนโดน ยี่สิบจุดสอง สตูล ยี่สิบเจ็ดจุดสี่ สะดาว หกสิบแปดจุดเจ็ด นาทวี ห้าสิบสองจุดหก สะบ้าย้อย สี่สิบเก้าจุดสอง มีแต่บริเวณพื้นที่ที่มีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่เลยนะครับ สิบสี่นาฬิกาวันที่ ยี่สิบหก ก็ยังคงมีบริเวณพื้นที่สีแดงเฝ้าระวังควนโดน ยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ฝนตกหนักมากนะครับ บ้านสายใหญ่ ยี่สิบจุดเจ็ด บ้านคลองแงะ สามสิบเจ็ดจุดสอง นาทวี ยี่สิบสี่จุดเจ็ด สะดาว ยี่สิบแปดจุดหก สตูล ยี่สิบสามจุดแปด นะครับ มีแต่บริเวณพื้นที่ที่จะมีฝนตกหนักถึงหนักมากในหลายพื้นที่เลยนะครับ หลังจาก สิบหกนาฬิกาเป็นต้นไปปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะค่อยๆลดลง ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ แต่ยังคงมีฝนตกหนักเข้ามาในหลายพื้นที่อยู่นะครับ จนถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ส่วนในวันนี้พื้นที่เฝ้าระวังบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ต้องระวังบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันออกจะมีฝนเข้ามา หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่ชุมพรขึ้นไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่นครศรีธรรมราชลงมาลมตะวันออกความเร็ว ยี่สิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนร้อยละ สี่สิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสาม องศา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอทุกท่านติดตามประกาศพยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุอย่างใกล้ชิด ซึ่งสอดคล้องกับประกาศกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ ที่ได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนในเรื่องของฝนตกหนักถึงหนักมาก บริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ล่าสุดแจ้งเตือนเป็นฉบับที่สี่แล้วนะครับ วันที่ สิบห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ภาคใต้จะเน้นบริเวณพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ ตรัง และสตูล ส่วน ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพั ห้าร้อยหกสิบหก ภาคใต้เน้นสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส พังงา กระบี่ ตรัง และสตูลนะครับ เฝ้าระวังฝนตกหนักถึงหนักมาก ซึ่งกรมอุตุประกาศล่าสุดเป็นฉบับที่สี่แล้ว แจ้งเตือนฝนตกหนักถึงหนักมากบริเวณภาคใต้และคลื่นลมแรงบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง กระทบในช่วงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนจนถึง ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะครับ หย่อมความกดอากาศต่ำกำลังแรงที่ปกคลุมทะเลจีนใต้ทางตอนล่าง มีแนวโน้มเคลื่อนผ่านอ่าวไทยและภาคใต้ตอนล่างลงสู่ทะเลอันดามัน ประกอบกับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่ปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้จะมีกำลังแรงขึ้น ส่งผลให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้นฝนตกหนักถึงหนักมากบางแห่ง ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักถึงหนักมาก ฝนสะสมซึ่งอาจจะทำให้เกิดน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลาก โดยเฉพาะพื้นที่ลาดเชิงเขาใกล้กับทางน้ำไหลผ่านและพื้นที่ลุ่ม สำหรับคลื่นลมทะเล อ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น อ่าวไทยตอนล่างคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร อ่าวไทยตอนบนคลื่นสูง สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวังนะครับ โดยเฉพาะเรือเล็กอ่าวไทยตอนล่างควรงดออกจากฝั่ง ระวังอันตรายจากคลื่นลมแรงที่ซัดเข้าหาฝั่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ